ก็ดูเพลินๆนะครับ อากาศยามเช้าที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างชิลแล้วก็ มีคนออกมา ออกกำลังกายกันยามเช้าเล็กน้อยนะฮะ ค่อนข้างสดชื่นนะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้านะครับ แล้วก็พวกร้านอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะฮะ พวกบริษัททัวร์นำเที่ยวล่องเรือ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะฮะ จำได้ว่าเมื่อก่อนเคยมาเนี่ยคนค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับ คนมาทัวร์นี่ค่อนข้างจะเยอะ มาเที่ยวที่เนี่ยเยอะมากนะฮะ แต่ตอนนี้เรา อย่างที่เห็นนะครับด้วยสถานการณ์โควิดก็อาจจะทำให้ ผู้คนนั้นยังไม่ได้กลับมาเที่ยวนะครับแล้วก็ชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวจีนก็ อาจจะยังไม่กล้าเข้าประเทศของเรานะครับ ทางเดินนะครับยามเช้า เช้าก็ออกมาวิ่งได้นะฮะผมวิ่งไปที่ หาดนพรัตน์มานะครับ จากโรงแรมชูก้า นะครับ ระยะทางน่าจะประมาณสัก 5-6 กิโลได้นะครับ
มันหลับไปแป๊บนึงก่อนนะ
ดูเพลินๆนะครับ ตอนเช้า เราก็ค่อยๆดูไป ก็กลายเป็นว่าอากาศดีไปนะครับตอนนี้แล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับเนื่องจากคนน้อยนะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับโรงแรมก็ยังมีให้บริการ เยอะ อยู่หลายโรงแรม ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ ดูนะครับว่า บนถนนเส้นนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ หรือชาวต่างประเทศอยากจะ ดู ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ในคลิปนี้นะ เผื่อ ชาวต่างชาติเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศเราแล้วไม่มีข้อมูลนะครับเราก็ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะฮะว่าสถานการณ์จริงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับโรงแรม เพราะว่าผมมาตั้งแต่ ตี 5:30นะครับ ออกมาวิ่ง ไปที่หาดนพรัตน์ ธาราเมื่อเช้ามานะครับ แล้วก็ได้นั่ง อยู่ริมทะเลของอ่าวนางสักพักหนึ่ง กินบรรยากาศนะครับ เพราะเราเองเนี่ยไม่ได้ มาชมวิวทิวทัศน์ ในลักษณะนี้มานานมากแล้วนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด ทีนี้เราพอมีเวลาก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับ บ้านเมืองของเรา นะแถวแถวกระบี่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ จากที่สัมผัสตอนนี้ผมยังไม่เจอใครเลยเนาะ คนน้อยมากนะครับ เซเว่นเมื่อเช้าเดินผ่านก็เซเว่นก็ปิดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา กำหนด วันระยะเวลาอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเค สงสัยจะได้ แวะแมคโดนัลล์หรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาดีกว่านะครับ ไปดูเซเว่นกันว่าเปิดแล้วหรือยัง